เจออีกแล้ว นี้ตรงนี้เป็นแบบร่องนะ ทำไมเราไม่เก็บเก็บเก็บขอบเขตเนาะเราไม่ได้เก็บรีบเร่ง อันนี้คือที่จอดนะ ใช่
อืม สวยอะ
โอ้ย ดอกแรกของวันนี้ เกรดเอ
<laughs> เก็ต เอา โคล่าเหยียบแล้วอันตรายแล้วลูก <laughs> หนาวสุดๆไปเลย เห็นสภาพสวนแล้วก็แบบอดสงสารตัวเองไม่ได้เนาะ หาไก่แล้วนุ่น ไก่เราอยู่นู่น ขณะนี้เวลาแปดโมงครึ่งนะคะ ลบสามองศาค่ะ ไก่ก็อยู่นอกบ้านนะคะ แม็กกี้มาแล้ว ตัวอะไรดำๆแวบๆลอตเตอรี่ เกือบเหลือแต่ชื่อแล้วมึงอ่ะ เกือบเหลือแต่ชื่อ แม็กกี้มานี่ลูก เมื่อคืนเด็กๆนอนในบ้านนะคะ ถ้า อากาศช่วงนี้หนาวมากๆนะคะ เด็กๆก็จะนอนในบ้านทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ทุกตัวเลยนะคะ แม็กกี้ อืม ปลาสลิดน้อย อันนี้ก็มานั่งเฝ้าไก่ ไก่เราก็ปล่อยลงให้เดินแล้วนะคะ เพราะว่าน้องโตแล้ว ก็เดินข้างล่างได้เลยค่ะ สวนสภาพก็เป็นอย่างนี้ เสาะกาวไหม เสาะกราวมาก วันนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเก็บเห็ดกับช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มถ่ายไว้ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนนะคะ ของปีที่ผ่านมาจ้ะทุกคนค่ะ หากจะถามว่าช่วงนี้ที่สวีเดนมีเห็ดไหมนะคะ ไม่มีค่ะทุกคนถึงมีก็จะเป็นเห็ดแค่บางชนิดนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่เขาไม่นิยมรับประทานกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เราไปกลับย้อนดูคลิปนะคะ สามเดือนที่ผ่านมากันเลยค่ะ ชุดเดิม ชุดเดิม
กลิ่นเดิมด้วย
กลิ่นเดิม <laughs> ชุดเดิมกลิ่นเดิม เพิ่มเติมคือป่าใหม
เราเข้าไปเลยหรือว่าจอดนี่
บอ่บอเราจอดข้างทางถนนใหญ่ถอยหลัง
อือฮึ
ถอยหลังค่ะ
ถอยหลังถอยหลัง
อือฮึ โอเค
นี่แหละที่ว่ามีบ้านหมาอยู่ข้างใน เราอย่าเสียงดังเด้อเจอเห็ดกินในใจเด้อ
ป่านี้มีหมานะคะ คนกลัวหมา ไอเราไม่กลัวหมาเด
ใช่ที่
้
ที่ป่าที่พี่บอกตลอดเวลา <laughs> ป้าป้าแม่แม่รู้เลย
รู้เลยว่าป่าไหนใช่ไหม
วันนี้มีเพื่อนเออป่าที่มีน้องหมาอยู่ข้างหลัง
วันนี้มีเพื่อน วันนี้ไม่ย่านวันนี้ไม่ย่านโอเคค่ะ เราไปลุยกันเล
เจอแล้ว
ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ใช่หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ หนูมีความรู้สึกว่าเห็ดมันไม่ใหญ่เหมือนป่าเมื่อวาน ป่า มาอีกแล้วค่ะ อ่ะ มีคนมา ตัดขาเห็ดก่อนเราหรืออ่ะ อ๋อแตกเลย ทำไมเราไม่เก็บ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 แล้วไปนั่งตัดขาทีหลัง แล้วแต่ใครอยากยังไงก็ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
ถ้าทุกคนนะคะได้รับชมคลิปนี้นะ ไม่ใช่ว่าอุ้มมาเก็บเห็ดช่วงหน้าหนาวที่สวีเดนนะคะ
บางทีมันไม่ได้ขอบเขตเนาะเราไม่ได้เก็บ
ไม่ใช่เลยคลิปนี้อุ้มถ่ายไว้ตั้งแต่ประมาณ
รีบเร่งนะคะจะไปตาม วัวตามควายที่ไหนทุกคนค่ะ
เอ่อวันที่ สิบ สิบสองสิบสามประมาณนี้กันยายน
เราเก็บไป กินเอง กลับเซอร์เบียนะ
สองพันยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน แล้วนะคะ อุ้มไปเก็บกับใครก็คลิปตามที่ค้างไว้ตั้งแต่เดือนนู้นเลยค่ะ ก็คืออุ้มไปค้างที่บ้านของพี่มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็เอ่อไปสองวันสองคืนนะคะ ก็ตะเลาะตะลอนเก็บเห็ดนะคะ ตามป่าที่พี่เขานะคะ ชวนไปก็คือเก็บเห็ดนะมันต้องมีคนพื้นที่นะคะ ในการพาไปเก็บเห็ดนะถามว่าสวีเดนน่ะทุกป่ามีเห็ดไหม มีค่ะทุกคน แต่มันก็จะมีป่าที่มีเห็ดเยอะมากนะคะ ที่เขาขนออกเป็น เป็นแบบ ถุงปุ๋ยใหญ่ๆอ่ะ อย่างนั้นก็มีแต่บางป่ามันก็มีได้แค่แบบเออพออิ่มหนึ่งมื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทักทายทุกคนจากสวีเดนนะคะ
แต่ถ้าเราได้ไปกับคนพื้นที่นั่นแหละค่ะทุกคนนั่นแหละ ก็คือรับรองได้เลยว่าเราได้เห็ดมาชัวร์ๆแน่นอนเลยค่ะดังนั้น
เราต้องขอบคุณพี่มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะที่
อุ้มก็เลยนะคะ
มอบโอกาสนะคะ
อยากไปเยี่ยมพี่มาดามบ้านนาสวีเดนด้วย
ดีๆนะคะโอกาสที่แบบว่าอุ้ม
แล้วก็ได้ไปเก็บเห็ดด้วย ได้คลิปด้วย ได้ ได้เขาเรียกว่าการ therapy ทางจิตใจด้วยค่ะทุกคน
ได้มีโอกาสได้มาเก็บหาเห็ดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ
การเก็บเห็ดของอุ้มนะมัน
ค่ะ
มันทำให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ โอ้ยแล้วทำไมคละค้างคลิปนะคะ เก็บเห็ดไว้นานมาก ตั้งสามเดือน สี่เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งมาลง ก็ตามที่อุ้มเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ว่าตอนช่วงประมาณกันยานะคะ ตุลาก็คือช่วงนั้นนะเป็นช่วงรอยต่อที่อุ้มนะคะ จะเปิดร้านนวดใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันจะมีเอกสารและมีปัญหาทุกอย่างอ่ะ มัน มันมารวมกันตรงนั้นนะคะ ทุกคน ณเวลานั้นมันก็เลยบั่นทอนจิตใจให้การลงคลิปของเราเนี่ย
ดูไปฝั่ง
มันเหมือนมันมีแรงจูงใจน้อยลง เพราะว่าเราไปโฟกัสนะคะ ว่าทำยังไงร้านจะได้อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นะคะน้ำมันนวดเราจะซื้อมาจากไหนนะคะ
ไม่ได้เก็บเอาเป็นเอาตายนะคะถ้าใครไม่ชอบเอ้ยนี่ไงสตรอเบอรี่
ของตกแต่งร้านน้ำมันยาหม่องเราจะซื้อยังไงคือ
เราเก็บแบบ
กระดาษเอกสารมันต้องมีอะไรบ้าง คือมันเยอะมากนะคะแล้ว
ไปกินเองเราเก็บแบบ
อุ้มน่ะก็คือมีเพื่อนนะคะเป็น
สวยๆ
partner กันนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็คือต้องไปคอยสนับสนุนเขา ไม่ใช่ว่า เออ เขาให้เขาทำไป แล้วเราก็อยู่นะคะ ไม่ทำอะไรเลย รอให้ร้านวันหนึ่งประสบความสำเร็จ แล้วก็เก็บเงิน ไม่ใช่ค่ะทุกคน ก็คือไปด้วยกันช่วยกันนะคะ ทำกันทุกอย่างนะคะ วันไหนไป เอ่อ หน่วยงานตรงไหนเราไปได้เราก็ไป ก็คือจะช่วยเขาอย่างนี้ ดังนั้น การลงคลิปของอุ้มอะมันก็เลยเหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยสำคัญแล้วไงคะทุกคน แต่ถามว่าตอนนั้นคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไหม คิดถึงนะคะ ก็มาแอบแอบ มาแอบแอบดูคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็คือในใจหนึ่ง เฮ้ย ฉันไม่อยากดูเลย เพราะว่าถ้า เอฟ ซี มาคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกว่าเราอะแบบลงคลิปไม่ได้ เราเหมือนเราทำให้เขาเอ่อผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้มันผ่านมา สาม เดือนแล้วค่ะ คลิปก็สมควรที่จะลงได้แล้วนะคะ แล้วร้านนวดนะคะ ก็เปิดเริ่มอยู่ตัวแล้วลูกค้าก็เริ่มมี
เราอาจจะไม่เก็บสวยนะคะเหมือน
บางวันนะคะ อย่างเมื่อวานไม่มีสักคนเลยนะคะอย่างวันนี้ก็มีสามคนนะคะ
มืออาชีพนะคะทุกคนคะขออภัยเด้อ
แล้วก็อุ้มคิดว่าอนาคตมันก็อาจจะมีเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยวันละสี่คน
แต่ว่าเราก็เก็บตามสไตล์ของเรานั่นแหละ
สามคนอย่างเงี้ย
ที่ Serbia มันมันมีนะคะแต่ดอกมันไม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ
คือแค่นี้นะคะไม่เกินวันละห้าร้านอุ้มอ่ะก็คืออยู่ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
ที่ Serbia มันจะฝั่งที่เราอยู่ไม่มีเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยต้องหอบสังขารมาถึงสวีเดน <laughs> มันมีทางโซนทางใต้อะค่ะ ของ Serbia อย่างนั้นอะมีเห็ด ในเมื่อเรามาเยี่ยมพี่สาวแล้วเราก็ได้โอกาสเนาะเก็บเห็ดเลยค่ะ มันไม่สวยค่ะนี่ทิ้ง หมดแล้วใช่ไหมคะ ไปไหนได้หมด แบบนี้ถ้าเขาเก็บขายนะคะ เขาจะไม่เอาอะทุกคนแต่เราเก็บไปกินเองเนาะเราก็เอาหมดแหละเออ ป่านี้หมดแค่นี้ใช่ไหมเจ๊โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบร่องน่าจะมี พวกกวางแล้วก็สัตว์ป่ามาเดินนะคะ มันจะเป็นเหมือนแนว เห็นรอย รอยหมีหรือเปล่าเนี่ยตีนใหญ่ๆเนี่ย รอยตีนใหญ่ๆเนี่ยใช่ตีนหมีไหม อย่าพูดนะว่าหมี หมาอะไรอย่างงี้ไม่กลัวนะแต่ถ้าหมีมานี่ตัวใครตัวมันเลยนะ <laughs> เฮ้ย ได้ย่านค่ะ อ่าฮะเขาก็จะได้เตือนมันถูกใช่ไหม ว่าเออเนี่ยหมีอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ โอเคค่ะ รอเอมมี่ก่อน ไม่เห็นเลยอ้า อ้า <laughs> ทุกคนค่ะ <laughs> เจออีกแล้ว โอ้สวยมาก ของแท้ ของแท้ เฮ้ย กรี๊ดแล้วค่ะ กรี๊ดแล้ว
ตัวนี้นะคะเป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวส้มนะคะ บางคนเขาแพ้นะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วมันจะกินได้เหรอ ทำไมต้องเก็บด้วยมันไม่สวยแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเก็บไปขายเขาไม่รับแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ แต่เราเก็บไปกินเองเราก็สามารถเก็บได้เลือกได้นะคะ แต่ถ้ามันใหญ่เกินแล้วจริงๆนะคะ เป็นคล้ายๆฟองน้ำแล้วอะ นุ่มๆแล้วเราก็ไม่เก็บค่ะ
อืมแค่นี้ เกรด A นะคะ แบบนี้พี่วันบอกว่าเกรด A คุณภาพเกรด A ว้า อี อี น่ารังเกียจมาก อี อี อุ้ยดอกใหญ่อ่ะ ทุกคนมองเห็นเห็ดหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เก็บไปค่ะ อุ้มมาอยู่สวีเดนนะคะ อีกประมาณห้าวันนะคะ ทุกคน อุ้มก็กลับ Serbia แล้วค่ะ
ท้องเสียแต่ไม่ถึงกับตาย
นี่นะอ๋อ
มันจะชอบเกิดใกล้ๆกัน หน้าตาคล้ายกันเลย
อือหือ
แต่หัวเขาจะเป็นวุ้น
อือหือ
นี่คือคู่แฝดเห็ดดำเด้อพี่น้อง
อือหือ
กินตลอดดอกใหญ่
กรี๊ดชอบมากทุกคนค่ะ
ขาอวบมาก โอ้ย
โอ้ยดู เฮ้ย
อันนี้แหละคือพี่กินแบบนี้เนื้อมันจะกรุบ
ใหญ่ใหญ่กว่าหัวอีกดู
<laughs> ขาใหญ่กว่าหัว
ทุกคน ขาใหญ่นี่ต้องเป็นแอมม่า แอมมี่ <laughs> ขาใหญ่กว่าหัว โอ้ย
ดอกใหญ่มาก
สวยงาม
ความฟินของคนได้เก็บเห็ดผึ้งขาย
ความฟินน้องเก็บได้เก็บอย่างงี้
นี่ โอ้ย สวยสวย
ได้แล้วหนึ่งแกง
เออ
อืมแม่เจ้า คุ้มแล้วเนี่ยมาสวีเดนเนี่ยหายเหนื่อยเลยย้ายห้องเมื่อวันก่อนนี่หายเหนื่อยเลยมาเจออย่างนี้ทุกคนดู เนี่ย อุ้ยหัวเล็กอุ้ยหัวเล็กยิ่งน่ากิน บางคนขนาดนี้เขาไม่เอาแล้วนะแต่เราเอา เรางกนะคะ ขามันไม่ค่อยยาวเด้ทุกคนค่ะ ป่านี้นะคะ เห็ดแต่ละป่ามันจะขึ้นในความสวยไม่ทำเหมือนกันน่ะ บางป่าก็ขาสั้นนะคะ บางป่าก็ชนิดเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่า ขายาวนิดนึงอะค่ะ แต่ว่า I don't care นะคะ เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ยขาสั้น ขาไม่ค่อยยาว อากาศสวีเดนชอบมาก อยากย้ายครอบครัวมาอยู่สวีเดนเลยค่ะ
จากกันนั้นเลย
อยาก อยากย้ายครอบครัวมาอยู่นี่เลย เปลี่ยนชื่อช่องเลย บ้านชนบทสวีเดนเลย
อีหลี
<laughs>
เจ้าบ้านแบบเก่าๆที่เราต้อง renovate นะราคา ห้าหกห้าหกหมื่นเนาะ
น่าสวแกชอบอย่างนั้นน่ะ
เออ แล้วแกก็มา
อืม
renovate ขายให้พี่ด้วยหลังหนึ่ง
อืมจริง
ค่ะ
แกมีหัวแฟนตาซีไง สว จริงย้ายครอบครัวมาอยู่เลยสวีเดน
โอ้พี่มันเลย
เอ้ย จริง
อยู่แต่ในป่าเลยกัน เอาใหญ่กว่านี้สิ
อืม สวยอะสดมากเลย
มีมีเห็ดผึ้งด้วยนะป่านี้รอบที่แล้วพี่เก็บห้าหกดอก
คิดว่าเจ๊ไปตากอยู่นะ
เออ ตากโล่งตากเห็ดผึ้งอะลำบากมากกว่ามันจะแห้งมันต้องมี
สวยจังเลย เก็บอย่างเดียวค่ะ เราไม่มีความรู้เรื่องเห็ดนะ อุ้มจะเก็บเฉพาะเห็ดที่อุ้มชัวร์นะคะ ทุกคน เห็ดอื่นไม่เก็บนะ เนี่ย ถ้านั่งอยู่อย่างนี้เลยค่ะทุกคน
ก้านดอก
เก็บเห็ดช้า เก็บไม่สวยไม่รีบเร่ง
เหมือน
ไม่ได้นะทุกคนค่ะ รอบนี้ใครดราม่ามาจะดราม่ากลับแล้วเด้อ เราไม่ได้มาเก็บแบบจะไปขายเอาเป็นเอาตายจริงจังไม่ใช่ เราเก็บเอาแบบ มาเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด เออแล้วมาเหมือน holiday อะทุกคนค่ะเพราะบ้านอุ้มมันร้อนมาอย่างนี้เราก็เก็บแบบ อยู่กับธรรมชาติไป อะไรไปนะคะ ไม่สิ
ชิลบ้าง ปล่อยชีวิตให้รีแลกซ์
เออมาอะไรเอ้ยไม่ได้รีบเร่งตลอดเวลา ไม่รีบรีบเร่งอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นไม่ได้ อุ้ยกำลังขึ้นอีกเยอะมากอ่ะพี่วาน
นั่นน่ะ มันยังไม่ใหญ่นะเนาะ
อืมหนูว่ามันไม่ค่อยมีแดดหรือเปล่ามันเลย
เออ มันครึ้มแล้วมันก็แล้ง ฝนยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม อืม นะมาดามบ้านนาสวีเดน เรายังไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ
มาดามบ้านนาสวีเดน
ช่อง
<laughs>
บ้านชนบทในเซอร์เบีย in Sweden
ในป่าสวีเดนจริงๆ
ในป่าสวีเดนที่ใดที่หนึ่งเขาบอกว่า ห้ามบอกนะว่าไปเก็บป่าไหนเขาว่าอย่างนี้ทุกคนค่ะ
แถวนี้แถวนี้
เห็นแต่ว่าป่าสวีเดนมากมายมหาศาลขนาดนี้นะยังมีคนที่เขาแบบว่า ห้ามบอกนะว่าไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนั้นนะคะทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นก็คือบางคนเขาเก็บนะคะมีอาชีพแบบเก็บของป่าขายเก็บเห็ดขายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า คนอื่นรู้เยอะๆอ่ะมันเขาก็จะเสียผลประโยชน์ใช่ไหมคะทุกคนคะดังนั้นนะเขาก็จะบอกเออห้ามบอกนะว่าป่านี้มีเห็ดตรงนั้นตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าถามว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีไหมเป็นคนอะไรเงี้ย มันไม่ใช่หรอกเขาก็เพื่อเขาเรียกอะไรเพื่อธุรกิจเนาะ เขาก็ไม่มีใครอยากทำธุรกิจแบบเดินเข้าป่าแล้วอ่ะมันไม่ได้เห็นไงทุกคนค่ะ ถ้าคนรู้เยอะอ่ะเออเห็ดมันก็เขาเรียกอะไรนะ เห็ดมันก็วายหมดป่าแน่
แน่นอน
อืมดังนั้นก็คือรู้ให้น้อยที่สุดเอิมก็คือบางคนก็คือเก็บไปฝากเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ว่า เขาจะไม่บอกนะว่าเออตรงนี้นะป่านู้นป่านี้เขาไม่บอกเลยทุกคนค่ะ อืมนั่นแหละ บางทีก็ เราก็ต้องแบบยังไงล่ะเข้าใจเขาด้วยฝั่งหนึ่งนะเอออีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอาจจะเราอาจจะคิดในมุมมองของเราอีกมุมหนึ่งเราก็ต้องคิดเผื่อเขานิดนึงไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หรอกเอาสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ทำความเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแหละ แต่บางเราก็อาจจะคิดด้วยป่าเยอะแยะไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่นั่นอ่ะเราคิดอย่างนี้ก็ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเรามองในมุมมองของเขามันก็เนาะ ปีหนึ่งเห็ดมันจะออกทีหนึ่งไงคะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะสวีเดนอ่ะไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเพราะว่าป่าก็เยอะเห็ดก็เยอะเก็บยังไงก็ไม่หมดหรอก
ก็แล้วแต่เลยอะเลือกเอายังไงก็อย่างนั้นแหละ ตามเดี๋ยวอุ้มตามพี่มาดาม บ้านนาสวีเดนไปดีกว่านะคะ
เล็กเหมือนเดิม
จริงมันเล็กเนี่ยมันมันไม่ได้มาเป็นแบบ เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยมันมาแบบน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนมันบานไม่เต็มที่เนาะเนี่ย
เหมือนมันกระแด่งนะภาษาบ้านเรา
อืม
กระแด่งจากอะไรสักอย่าง หนึ่งวัน ดอกใหญ่แบบนี้เอมมี่ชอบกินนะคะวันเคยชิมแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เขาจะมีกลิ่นเหมือนเห็ดโคนเมืองไทยนะคะคนที่ชอบเห็ดที่มีกลิ่นน่าจะชอบ นี่เลย
บางคนก็ไม่ไม่บอกว่าไม่มีกลิ่นไงถ้าเขาถ้าเขาไม่แบบถ้าเขาชอบใช่
แต่แต่เขาชอบอ่ะ สำหรับพี่พี่ว่ามันมีกลิ่น แต่ก็ชิมละ
อืม ก็คือยังหาย
พี่ขอเห็ดผึ้งหวานจ้า
น้อง พี่ขอ อ๋อ
น่ารักอ่ะ
น่ารักโอ้ยเคโอ้ย อุ้ยเกรดเอ
ขาของน้องใช่ ไม่มีหนอนด้วยแบบนี้
อันนี้จะหั่นผิดข้างหรือเปล่ามีดหรือถูกข้างอะ
บอถูกถูกแล้ว
จริงนะ
อืม
มันขึ้นข้างบนอย่างนั้นนะ
แมน
อิลิตี
โยนี่แหละบางทีพี่ก็ทำผิดแบบนี้เพราะว่ามันไม่ถนัดของมือเราดูดิ โว้สวยมากดอกนี้ มองเห็นเนาะพี่ก็เดินมาแล้วตะกี้ ดอกแรกของวันนี้
สวยงาม
เกรด A ค่ะแบบนี้เกรด A โรงงานซื้อ
โหลด
ที่ยาวไม่เกินห้า ห้าเซนติเมตร แบบเนี้ยเออเนี่ยแหละเกรด
ห้านิ้ว
A ห้านิ้วเหรอห้าเซน
ห้าเซนเออเออ
เอออันนี้มันยาวเกินห้าเซนแล้ว
ก็น่าถึงว่าอยู่
น่าจะห้านิ้วห้านิ้วมันยาวเกินอันนี้สองนิ้วครึ่งเอง
ประมาณสามนิ้วสามนิ้วเออ
คืบหนึ่งอ่ะนี่คือเกรด A ถ้ายาวเกินคืบก็คือเกรด
อ่ะฮะ
B
อ่ะฮะ
เกรด A จะแพงกว่า ลุยปะ
อันนี้คือกินได้นะคะบางคนเขาก็ไม่เก็บไม่กินนะอย่างพี่วันแกไม่เก็บไม่กินนะคะ แต่เราก็คือกินได้อะ
ยูทูบเบอร์อีกช่องอยู่นู่นนะคะ
มันเหมือนจะขึ้นราไหมเจ้
มันไม่ ไม่รู้เหมือนกันไกลเกิน สายตาป้าดีขนาดนั้นเลยบอก
<laughs> เบเยอะเบเยอะ
คนที่เขาเก็บเขาก็เรียกผึ้งขาลายคือกันเขาเรียกผึ้งขาลายหมวกส้มกับหมวกน้ำตาล
ใช่หนูที่สวีเยอรมันเขาเก็บเขาพูดอย่างนี้อันนี้คือหมวกส้มอันนี้ก็ขาลายกินได้หมดนะคะทุกคนขาแต่คนที่นี่เขาจะไม่นิยมกินเพราะว่าเขาเลือกได้เด้
เขาเลือกได้เห็ดเต็มป่าจริง
เนี่ย จริง แต่ที่เยอรมันก็คือเก็บหมดนะ เนี่ย ความแตกต่างของเขา
พี่เห็นคนอู้พึ่งหูพึ่งหวาน อุ้มไปทำต่อ
ทุกคนดูอันนี้มาช้าหนึ่งวัน นี่เขาโตไวมากๆเลยนะคะทุกคนดูสองพี่น้องตระกูลหิน เก็บได้ไหมเก็บได้นะคะถ้าเราอยากอยากกินเนาะ ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วพี่วันบอกว่าให้เก็บเอาขาค่ะทุกคนเอาขามันไปเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อืมสวยอ่ะ จริงๆมันยังกินได้นะคะทุกคนแต่ที่นี่เขาไม่กินแล้วนะคะเพราะว่ามัน มันแก่ไปนิดนึงนะคะอ่ะเก็บไว้ สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้อุ้มก็ขอฝากทุกคนจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นยังเป็นคลิปที่อยู่สวีเดนเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน
ได้อ่ะ
See you นะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีนะ